สี่สิ่งที่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดเรื่องริ้วรอยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ผมอยู่คลินิกความงามมาตั้งแต่เป็นพาร์ทไทม์ก็ประมาณสักหกปีนะถ้ามีคลินิกส่วนตัวก็ประมาณสี่ปีแล้วนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเวลาที่มีคนเข้ามาปรึกษาเรื่องริ้วรอยนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าสะเทือนใจมากเลยเพราะว่าคนส่วนใหญ่เวลาพูดถึงริ้วรอยนะครับเขาเขาอยากจะย้อนวัยอ่ะ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันมีความเข้าใจผิดบางอย่างอ่ะอาจจะเป็นเพราะว่ามีสื่อโซเชียลบางอย่างหรืออาจจะเป็นเพราะว่ามีผลิตภัณฑ์บางผลิตภัณฑ์เนี่ยเขาพยายามจะ overclaim นะครับทำให้หลายคนมีความเข้าใจผิดเรื่องริ้วรอยค่อนข้างเยอะนะวันนี้ผมเลยเอาสี่สิ่งนะครับหรือสี่เรื่องที่คนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจผิดนะมาเล่าให้ฟังนะครับข้อที่หนึ่งนะครับคือนะครับ ความเข้าใจผิดที่หลายคนเข้าใจผิดว่าริ้วรอย เกิดจากอายุเพียงอย่างเดียวนะครับเวลาที่เราเข้าใจว่าริ้วรอยเกิดจากอายุเพียงอย่างเดียวเนี่ยพอเราเชื่อแบบนี้หมายความว่าเราจะไม่ทำอะไร เวลาเราเชื่อแบบนี้เราจะไม่หลบแสงแดดเวลาเราเชื่อแบบนี้เราจะไม่เลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับตัวเราเวลาเราเราเชื่อแบบนี้เราจะไม่สนใจพวกสารต่อต้านอนุมูลอิสระต่างๆจากอาหารหรือแม้ครีมก็ตามเวลาที่เราสนใจเรื่องราวเหล่านี้นะครับเราเชื่อมาเลยนะครับว่าริ้วรอยเกิดจากอายุอย่างเดียวนะครับจะมีความคิดขึ้นมาในหัวว่ายังไงฉันก็คงแก่ลงแน่นอนใช่ครับทุกคนต้องแก่ลงแน่นอนแต่สิ่งที่ต่างกันก็คือถ้าใครก็ตามนะครับ สังเกตสักนิดหนึ่งนะบางคนนะอายุยังไม่ถึงยี่สิบเลยเน้นนะครับอายุยังไม่ถึงยี่สิบเลยแต่ปรากฏว่ามีริ้วรอยเล็กๆเวลายิ้มแบบนี้ โดยเฉพาะเวลาที่อากาศเย็นอากาศหนาวอากาศแห้งๆเพื่อนๆหลายคนอยู่ต่างประเทศจะเห็นชัดเลยเพราะว่าบางคนอยู่นอร์เวย์นะครับเราเรามีเพื่อนๆอยู่นอร์เวย์มีเพื่อนๆอยู่แคนาดาซึ่งปกติเนี่ย สักครึ่งปีหรือว่าเก้าเดือนนะครับอากาศเย็นตลอดเวลาและทำให้ใครที่อยู่ประเทศในแถบเหนือเหนือหน่อยหิมะปกคลุมเกือบตลอดทั้งปีเนี่ยจะเห็นลักษณะของการที่มีริ้วรอยเล็กๆเวลายิ้มสังเกตไหมครับว่าริ้วรอยมันเกิดจากความแห้งก็ได้อ่าเห็นไหมแค่ความแห้งอย่างเดียวนะอายุยังไม่ถึงยี่สิบเลยก็เห็นริ้วรอยเล็กๆใต้ตาแล้วดังนั้นถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้นะครับริ้วรอยในความเป็นจริงแล้วไม่ได้เกิดจากอายุเพียงอย่างเดียวอายุเป็นเพียงตัวเลขเท่านั้นหมายความว่าเราอาจจะเคยเห็นคนอายุยี่สิบมีริ้วรอยแล้วเล็กๆแต่บางทีเราเห็นคนอายุห้าสิบยังไม่มีรอยเลยผมยกตัวอย่างนะครับเมื่อเช้าผมอ่านคอมเมนต์หนึ่งเนี่ยแล้วถ่ายมาให้ดูนี่นะลงทุนนะกลับไปปริ้นที่บ้านเลยนะครับเขาบอกว่าตอนนี้อายุห้าสิบแล้วยังไม่มีริ้วรอยเลยสังเกตไหมครับว่าคุณวิรยาก็บอกว่าห้าสิบแล้วไม่มีริ้วรอยมีบางคนบอกว่าตอนนี้อายุสี่สิบเจ็ดแล้วยังไม่มีริ้วรอยนะครับแล้วผมก็ถามคำถามไปเมื่อเช้าว่า เราเชื่อว่าเราสามารถชะลอริ้วรอยได้จนถึงอายุเท่าไหร่นะครับคำถามนี้เป็นคำถามที่ใครตอบอายุเท่าไหร่ก็จะได้สิ่งเหล่านั้น เพราะว่าอะไรครับ คนที่เชื่อว่าตัวเองจะอย่างเช่นคุณวิรยาเชื่อว่าสามารถชะลอริ้วรอยได้จนถึงอายุ หกสิบ ก็จะพยายามหาทุกวิถีทางที่จะชะลอริ้วรอยจนถึงอายุ หกสิบ แต่ถ้าใครก็ตามบอกว่าเฮ้ยริ้วรอยมันเกิดจากอายุเท่านั้นเราคงไม่สามารถชะลอมันได้ เราก็จะปล่อยมันไปตามธรรมชาติทำร้ายตัวเอง <laughs> หมายว่าเราปล่อยให้ธรรมชาติมันทำอะไรกับเราโดยที่เราไม่รู้จักการดูแลเลยนะครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับ สาเหตุของการทำให้เกิดริ้วรอยจริงมีเยอะมาก แต่ผมยกเรื่องที่เราจะพอจะสามารถแก้ไขได้ อันไหนแก้แก้ไขไม่ได้หมอทีมขอตัดออกไปก่อนนะครับ อันแรกนะครับข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับคือ delay cell turnover นะครับ หมายความว่าเวลาที่เซลล์บนผิวหน้าของเราเนี่ย มันผลัดเปลี่ยนช้าลง มันก็เลยทำให้เราดูมีริ้วรอยได้เร็วขึ้น ผมยกตัวอย่างแบบนี้ ถ้าใครเคยเอาหน้าไปตรวจกับเครื่องที่สแกนหน้าเคยเห็นไหมครับ ที่เอาหน้าเข้าไปเสร็จปุ๊บเขาก็กดปุ่มอะไรไม่รู้มีเสียงปิ๊ดปิ๊ดมีไฟปุ๊บปั๊บขึ้นมา แล้วก็เอาภาพให้เราดูว่าเนี่ยเซลล์ของเราผลัดเปลี่ยนช้านะ เซลล์ของเรามีฝ้ากระที่มองไม่เห็นด้วยด้วยตาเปล่าแบบนี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพวกนี้มันเกิดจากการที่เซลล์บนผิวหน้าของเราเนี่ยมันผลัดเปลี่ยนช้า วิธีการที่จะผลัดเปลี่ยนเร็วอย่างเช่น เราอาจจะล้างหน้าที่มีสครับ อาจจะเดือนละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง หรือเราอาจจะสครับหน้าเดือนละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง หรือเราอาจจะใช้กรดธรรมชาติ อย่างเช่นกรด เอ เอช เอ บี เอช เอ กรดผลไม้ต่างๆ หรือพวก mixed fruit นะครับ ทาบนหน้านะครับ เดือนละ หนึ่งถึงสอง ครั้งเพื่อกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิว พวกนี้ก็จะช่วยทำให้ผิวหน้าดูกระจ่างใส แล้วก็ช่วยทำให้ผิวเนี่ยมันถูกกระตุ้นให้ผลัดเปลี่ยนเซลล์ได้เร็วขึ้น ถ้าเราลองมองย้อนกลับไปลองสังเกตดูนะ เวลาที่เราเห็นวัยรุ่นเนี่ยเขาไปเล่นสงกรานต์ไปทะเลมาแค่เจ็ดวันนะครับเขาจะมีผิวตรงจมูกแถวนี้นะครับ หรือตรงแก้มเนี่ยลอกแล้วก็กลับมาหน้าใส แต่แปลกมากเลย อย่างผมเนี่ยอายุตอนนี้จะ สามสิบเก้า และเดือนหน้าเนี่ยครับ เวลาผมไปทะเลนะครับกลับมาผิวผมจะลอกค่อนข้างช้า เพราะว่าเซลล์ turnover มันช้าลงครับทำให้การผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวช้าลงทำให้เวลาเราดำจะหายช้าเมื่อเทียบกับวัยรุ่น เวลาที่เกิดริ้วรอยนะครับ มันก็จะเกิดค่อนข้างเร็วกว่านะครับในขณะที่บางทีเราอาจจะใช้ชีวิตเหมือนตอนวัยรุ่นเป๊ะเลย เพราะอะไรครับ เพราะเซลล์มันผลัดเปลี่ยนช้าลงนะครับ ดังนั้นพอเซลล์ผลัดเปลี่ยนช้าลงเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือริ้วรอยก็จะเริ่มมาเร็วขึ้น เช่นกัน ผิวก็จะฟื้นฟูได้ค่อนข้างช้าลง เช่นกันนะครับ ปัจจัยที่ หนึ่งจุดสอง นะครับ คือผิวแห้ง สังเกตไหม หลายคนเนี่ยผิวแห้งแล้วเกิดริ้วรอยชัดมาก อย่างเช่นใช่ไหมครับ ล้างหน้าเสร็จปุ๊บ โอ้โห พอซับหน้าด้วยกระดาษทิชชู่หรือว่าผ้าก็ตามนะครับ จะรู้สึกมันหน้าตึงไปหมดเลย เพราะว่าตัวโฟมล้างหน้าที่เราใช้อยู่เนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นโฟมชนิดที่เป็นด่าง มันดึงความมันออกจากใบหน้าหรือมันทำให้หน้าเราเป็นด่างทำให้หน้าเราเสียสภาพไปชั่วคราว เน้นคำนี้นะครับ ในงานวิจัยเขาจะใช้คำว่าชั่วคราวหรือ temporary นะครับดังนั้นพอหน้าเราแห้งเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือร่างกายก็พยายามนะครับจะขับน้ำมันออกมาบางส่วนโดยเฉพาะบริเวณ T-zone ทำให้สักพักหนึ่ง สองสาม ชั่วโมง หน้าเราอาจจะกลับมามันแล้วเราก็อยากล้างหน้าอีกครั้งหนึ่งแต่สิ่งที่หายไปแล้วคือผิวหน้าเราเนี่ยมันถูกดึงความชุ่มชื้นออกไปแล้วดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ใครใช้โฟมล้างหน้าแล้วรู้สึกว่าหน้าแห้งเลยนะผมแนะนำให้เปลี่ยนเป็นครีมล้างหน้าหรือเจลล้างหน้าที่ไม่มีฟองนะครับใครอยากดูตัวอย่างที่ผมใช้กับคนไข้คลินิกก็พิมพ์คำว่าหน้าใสแล้วกันแล้วก็ไปดูยี่ห้อที่ผมใช้อยู่นะครับเป็นตัวอย่างนะแล้วก็หาสูตรเทียบเคียงมันก็จะมีพวกส่วนผสมต่างๆพวกส่วนผสมจากน้ำมันมะพร้าวส่วนผสมพวก พี ซี เอ ต่างๆเนี่ยพวกนี้จะช่วยคงความชุ่มชื้นบนใบหน้าได้ทำให้หน้าเราเนี่ยแห้งช้าพอหน้าเราแห้งช้าก็เลยทำให้ริ้วรอยมาช้าลงอีกอันหนึ่งที่เราสามารถแก้ได้เฮ้ยคุณหมอ ที่บ้านไม่มีโฟมไม่มีเจลล้างหน้าแบบนี้ทำยังไงดีคืนนี้ต้องกลับไปหน้าแห้งอีกแน่เลยนะครับผมก็แนะนำว่ามอยเจอไรเซอร์ทุกยี่ห้อที่เราใช้อยู่เน้นเลยนะครับมอยเจอไรเซอร์ทุกยี่ห้อที่เราใช้อยู่เราโบกเข้าไปเลยครับกลางวันเราโบกเยอะไม่ได้เนาะเพราะว่าเราต้องแต่งหน้า <laughs> ผู้หญิงส่วนใหญ่ในนี้นะผมว่าคนที่ฟังอยู่ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงนะครับต้องแต่งหน้านะครับดังนั้นพอเราต้องแต่งหน้าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผิวหน้าเราเนี่ยถ้าทาครีมเยอะตอนเช้าจะแต่งหน้าไม่ได้เลยมันจะเหนอะไปหมดนะครับดังนั้นผมแนะนำว่าสำหรับคุณผู้หญิงที่กลัว ริ้วรอยจากความแห้งนะครับให้โบกมอยเจอไรเซอร์จนหน้าเปียกชุ่มเลยนะแล้วเสร็จปุ๊บบางคนก็บอกว่าถ้านอนตะแคง moisture มันก็จะไปเปื้อนบนหมอนสิใช่ดังนั้นใครก็ตามที่ทา moisture เยอะแนะนำว่าภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า lay on back ก็คือนอนบนนอนโดยการนอนหงายเอาพูดง่ายคือนอนหงายดีกว่านะครับถ้านอนตะแคงนี่ครีมก็เปื้อนหมอนไปหมดเลยนะครับหรือบางคนอาจจะนะครับใช้ครีมที่มีผสมพวก hyaluronic acid ครีมผสมพวกคอลลาเจนเปปไทด์ต่างๆพวกนี้จะสามารถช่วยนะครับคงความชุ่มชื้นบนหน้าได้โบกเยอะๆเลยนะครับบางคนบอกว่าทากันเยอะขนาดไหนทาจนกระทั่งรู้สึกว่ามันไม่ซึมเน้นนะขีดเส้นใต้ทาจนกระทั่งรู้สึกว่ามันไม่ซึมเสร็จปุ๊บมันก็เลยจะทำให้เราเนี่ยมีความชุ่มชื้นนะหลายคนบอกว่าตื่นมาจะรู้สึกหน้ามันๆหน่อยๆนั่นแหละคือสิ่งที่อยากได้เขาเรียกตื่นมาแบบหน้าเปียกพอหน้าเปียกเสร็จปุ๊บเราล้างหน้าโอ้โหหน้าใสวิ้งโอ้โหแล้วริ้วรอยเนี่ยจะเบาลงทันทีเลยสำหรับริ้วรอยเล็กๆนะครับเน้นนะครับไม่ได้ overclaim นะครับใช้ขีดเส้นใต้หรือว่าริ้วรอยเล็กๆที่เกิดจากความแห้งบนใบหน้าถ้าเราโบกครีมเพียงพอนะครับใช้โฟมล้างหน้าที่หรือเจลล้างหน้าที่มันไม่ค่อยมีฟองเนี่ยมันจะช่วยทำให้ผิวหน้าเนี่ย นุ่มเนียนใสขึ้นหน้าสัมผัสหน้าจุ๊บๆนะครับมากเลยนะครับดังนั้นใครลองไปดูนะครับแค่ลองใช้เนี่ย หนึ่งถึงสอง คืนจะรู้สึกว่าเออเฮ้ยหน้าใสขึ้นจริงอ่ะ หนึ่งจุดสาม สาเหตุนี้เป็นสาเหตุที่ช่วงหลังๆเริ่มดังมากภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า oxidative stress นะครับ Oxidative stress ก็คือการที่นะครับเราเชื่อว่ามันมีอนุมูลต่างๆ ทั้งจากสิ่งแวดล้อมรอบข้างต่างๆเนี่ยมันทำให้ผิวหน้าเราแก่เร็ว แล้วก็อนุมูลจากการเผาผลาญอาหาร จากการออกกำลังกาย จากของที่เรากินเข้าไปบางอย่างเนี่ยดังนั้น oxidative stress เนี่ยก็สามารถแก้ได้ง่ายๆ โดยการที่เราอาจจะดื่มน้ำเพื่อขับพวกของเสียพวกนี้ออกจากร่างกายบ้าง หรือเราอาจจะใช้ครีมที่มีวิตามินซี วิตามิน E หรือวิตามิน A ก็ได้นะครับ หรือบางคนบอกว่าอยากกินเป็นวิตามิน A จะกินในอะไรดี วิตามิน A อยู่ในอันที่ผมชอบกินแล้วกัน น้ำมะเขือเทศ หรือจะเอามะเขือเทศสดไปปั่นก็ได้ พวกนี้ก็จะมีวิตามิน A อยู่นะครับ วิตามิน A เราเหล่านี้จะช่วยปกป้องแสงแดด แล้วก็ช่วยป้องกันพวก oxidative stress พวกนี้ด้วยบางส่วนนะครับสำหรับใครก็ตามบอกว่าอ้าวถ้าวิตามินซีช่วยได้วิตามิน E ช่วยช่วยได้ เราสามารถกินได้ไหมได้นะครับ เดี๋ยวนี้มีอาหารเสริมจากธรรมชาติที่เป็นวิตามิน E วิตามิน C อยู่เพียบเลยนะครับ แต่ถ้าใครอยากดูที่ผมกินอยู่เองนะครับ เป็นวิตามิน C ออร์แกนิกจากธรรมชาติก็พิมพ์คำว่าวิตามินแล้วก็ไปดูนะครับ ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมแล้วกันอ่ะอันถัดมานะครับ หนึ่งจุดสี่ นะครับ คือสาเหตุที่เกิดจากคอลลาเจนบนผิวหน้าลดลง อย่าลืมนะครับ ผิวหน้าเราเนี่ยมันคล้ายๆกับอันนี้ผมเอาให้ดูนะครับ เป็นเหมือนกับแผ่นกระดาษแบบนี้นะครับ มีหลายๆชั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีคอลลาเจนเยอะ มันก็จะดูฟูๆหน่อย พอคอลลาเจนมันลดลงผิวหน้าก็จะบาง พอผิวหน้าบางก็หมายความว่าผิวหน้าเราเนี่ยจะโอบอุ้มความชุ่มชื้นได้น้อยนะครับ วิธีการเติมก็คือหนึ่งกินโปรตีนเข้าไปเลยครับ โปรตีนจากเนื้อสัตว์ โปรตีนจากถั่ว จากธัญพืช จากไข่ จากปลา จากอาหารทะเล อะไรก็ได้ครับ กินเข้าไปเพื่อไปเสริมคอลลาเจนบนผิวนะครับ โดยการสร้างจากภายใน หรือทาจากข้างนอกก็ได้ อย่างเช่น เดี๋ยวนี้จะมีครีมหลาย ๆ ยี่ห้อก็จะมีพวกเปปไทด์เป็นส่วนประกอบ มีคอลลาเจนเป็นส่วนประกอบนะครับ หรือว่ามี wheat protein นะครับ ตัว wheat protein ที่ผมใช้อยู่เนี่ย ผลิตภัณฑ์มันชื่อ ถ้าจำไม่ผิดนะ ชื่อลิปเจลนะครับ ลองไปอ่านข้างหลังขวดดูมันเขียนว่า wheat protein ครับ พวกนี้ก็สามารถเติมเข้าเข้าไปในผิวได้ คือเป็นโปรตีนจากข้าวสาลีแบบนี้เป็นต้นนะครับ ใครจะดูลิปเจลก็พิมพ์คำว่าริ้วรอยแล้วก็ไปศึกษาข้อมูลแล้วกัน จริงๆผมว่าเดี๋ยวนี้ครีมทั่วโลกนะมีเป็นผมว่าโหหลายหมื่นตัวมีหลายสูตรมากเลย ไม่จำเป็นต้องใช้ทุกตัวนะ ผมบอกได้ได้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่ผมจะทาครีมทุกตัวทุกสูตรบนโลกใบนี้ เราเพียงแต่ว่าโอเค เรารู้สึกว่าอายุเราเยอะ เราอยากเติมน้ำหน่อย เราก็ดื่มน้ำเข้าไป ทาครีมที่ช่วยอบอุ้มผิวหน้าบนน้ำอ่ะเรารู้สึกว่าช่วงนี้เราเจอฝุ่นควันบ่อย เอ๊ะ ทานมะเขือเทศดีไหม หรือว่ากินวิตามินซีหน่อยดีไหม เราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ คือไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบใช้ครีมตัวเดิมตลอดชีวิต หรือว่าไม่จำเป็นต้องกินอะไรบางอย่างซ้ำๆตลอดชีวิต ถ้าเรารู้สึกว่าสิ่งที่ทำให้เราเกิดริ้วรอยเนี่ยมันลดลง ไอ้ปัจจัยเนี้ยลดลงแล้วเราก็ค่อยๆเปลี่ยนไปแบบนี้เป็นต้นนะครับอ่าข้อหนึ่งผ่านไปเนาะ ข้อที่สองนะครับ ความเชื่อข้อที่สองที่อาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ยเกิดริ้วรอยมากขึ้นโดยไม่รู้ตัวความเชื่อนี้ค่อนข้างผิดส่วนหนึ่งก็คือ บางคนเชื่อว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวมีริ้วรอยไปฉีดโบทูลินัมท็อกซินช่วยหยุด ริ้วรอยได้ผมใช้คำนี้นะครับโบทูลินัมท็อกซินไม่ใช่หยุดริ้วรอยนะครับผมทำให้ให้ดูง่ายๆปกติเนี่ยกล้ามกล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันก็จะเรียบๆตึงๆเนาะพอวันหนึ่งที่เราใช้กล้ามเนื้อมากขึ้นอย่างเช่นผมชอบหัวเราะชอบยิ้มอย่างเงี้ยนะริ้วรอยมันก็จะเกิดขึ้นอย่างเช่นตีนกานะครับริ้วรอยพวกหน้าผากนะครับประมาณนี้หรือบางทีชอบอ่านหนังสือชอบดูมือถือใกล้ๆขมวดคิ้วมันก็จะเป็นริ้วรอยขึ้นมามันก็จะเกิดกล้ามเนื้อที่ทำงานมากผิดปกติเป็นแบบนี้กล้ามเนื้อจากเรียบๆก็กลายเป็นกล้ามเนื้อที่ถูกดึงขึ้นแบบนี้พอมันถูกดึงแบบนี้ปุ๊บการฉีดโบทูลินัมท็อกซินไม่ใช่การหยุดริ้วรอยแต่เป็นการคลายกล้ามเนื้อส่วนนี้แบบนี้ครับปึ๊บมันก็จะค่อนข้างเรียบลงแล้วทำให้กล้ามเนื้อส่วนนั้นนะหดตัวน้อยลงหรือว่าย่นน้อยลงชั่วคราวจากงานวิจัยไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อจากอเมริกายุโรปญี่ปุ่นเกาหลีหรือจากแบรนด์ไหนก็ตามมีงานวิจัยประมาณ สี่ถึงหก เดือนเท่านั้นในการช่วย คลายกล้ามเนื้อที่ทำให้เกิดริ้วรอยดังนั้น ตอกย้ำวันนี้นะครับการที่เราปล่อยตัวเองไม่ค่อยดูแลตัวเองไม่ค่อยดื่มน้ำไม่ค่อยทาครีมไม่ค่อยกันแดดไม่ค่อยกินอาหารที่ เพียงพอสำหรับการชะลอริ้วรอยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ต่อให้เราฉีดโบทูลินัมท็อกซินเรามีเงินผลสุดท้ายมันช่วยลดริ้วรอยได้แค่บางส่วน สี่ถึงหก เดือนเท่านั้นดังนั้นถ้าใครนะครับอยากจะชะลอริ้วรอยจริงๆผมแนะนำว่าน่าจะนะครับดูแลตัวเองเพื่อให้เราแก่ช้าลงดีกว่านะครับดีกว่าให้เกิดริ้วรอยแล้วก็ไปฉีดที่หลังเจ็บตัวด้วยนะครับใช่ผมเป็นหมอความงามผมฉีดโบท็อกซ์อยู่แล้วแต่ว่าผมจะฉีดเฉพาะคนที่เห็นแล้วว่าคนนี้มีริ้วรอยค่อนข้างลึกแล้วไม่สามารถบำรุงด้วยครีมได้สังเกตไหมครับว่าเป็นหมอความงามก็ไม่ได้หมายความว่าเห็นทุกคนมีริ้วรอยนิดหน่อยแล้วฉีดฉีดฉีดอย่างเดียวผมจะให้ความรู้ก่อนว่าเฮ้ยกลับไปต้องทาครีมนะกลับไปพี่ต้องดื่มน้ำเยอะๆนะกลับไปพี่ต้องทานโปรตีนให้พอนะกลับไปพี่ต้องนอนให้พอแบบนี้นะครับมันเป็นการต้องให้ความรู้ก่อนเพราะว่าไม่งั้นนะสิ่งที่เกิดขึ้นคือหลายคนฉีดโบท็อกซ์ปุ๊บโอ้โหริ้วรอยเบาลงไปเยอะเลยเกินครึ่งหนึ่งเสร็จปุ๊บกลับไปไม่ดูแลตัวเองเลยนะครับดังนั้นข้อที่สามนะครับที่เป็นความเข้าใจผิดของคนที่ เห็นตัวเองมีริ้วรอยแล้วไปฉีดโบท็อกซ์ก็คือหลายคนเชื่อว่าหลังฉีดโบท็อกซ์ไม่ต้องดูแลตัวเองเลยแล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในคลินิกเพื่อนผมคลินิกผมไม่มีนะครับแต่ว่าคลินิกเพื่อนผมเนี่ยคนไข้มาหาหลังจากที่โบทูลินัมท็อกซินเนี่ยหมดฤทธิ์แล้วแล้วก็มาบอกว่าคุณหมอทำไมฉีดโบท็อกซ์แล้วดูแก่ลงจริงๆไม่ได้แก่ลงนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เขาเคยไม่ค่อยมีริ้วรอยมาก่อนเนื่องจากการที่ฉีดโบทูลินัมท็อกซินเสร็จปุ๊บวันหนึ่งนะครับโบทูลินัมท็อกซินมันหมดฤทธิ์แล้วมันหมดฤทธิ์เนี่ยมันจะเห็นชัดเลยนะครับสมมติว่า ตอนแรกเนี่ยริ้วรอยแทบจะไม่มีเลยแล้วสักพักหนึ่งนะริ้วรอยมันเกิดขึ้นทำให้เขารู้สึกว่าเขามีริ้วรอยเร็วแต่จริงๆไม่ใช่นะครับแค่โบทูลินัมท็อกซินมันหมดฤทธิ์นะครับและอีกสาเหตุหนึ่งนะที่ทำให้หลายคนแก่เร็วมากก็คือพยายามไปฉีดโบทูลินัมท็อกซินทุก สี่ถึงหก เดือนเพื่อสตาร์ฟริ้วรอยไว้แต่ไม่ทาครีมไม่เปลี่ยนโฟมล้างหน้าไม่ทานอาหารเสริมหรือว่าอาหาร จากธรรมชาติที่ช่วยชะลอริ้วรอย ไม่นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ไม่ปกป้องตัวเองจากแสงแดดผลสุดท้ายเนี่ยผิวหน้าที่ถูกชะลอริ้วรอยไว้นะครับหรือกดริ้วรอยกันไม่ใช่ชะลอริ้วรอยกดริ้วรอยไว้ด้วยโบทูลินัมท็อกซินเนี่ยมันก็เปิดเผยขึ้นมาแทนแทน <laughs> นะครับยังไงเราก็จะแก่ขึ้นครับยังยังไงนะครับต่อให้เรามีเงินฉีดโบทูลินัมท็อกซินนะครับทุก สี่ถึงหก เดือนสิ่งที่ผมอยากจะบอกคือ ก็ต้องกลับมาดูแลผิวหน้านะครับ เรื่องนี้สำคัญความเชื่อข้อที่สี่นะครับที่เข้าใจผิดกันเยอะเลยเกี่ยวกับริ้วรอยก็คือ ครีมต่างๆ ยิ่งราคาแพงยิ่งลดริ้วรอยได้ดี จริงๆ ไม่เชิงอยากจะบอกว่าความเชื่อนี้มันผิดซะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไปดูนะครับครีมที่ช่วยลบเลือนริ้วรอย หรือลดริ้วรอยได้จริงๆเนี่ยมันช่วยส่วนใหญ่นะเราไปดูในงานวิจัยหรือ research เนี่ยมันจะช่วยแค่ริ้วรอยขนาดเล็ก อย่างเช่นนะครับใครอยากรู้ว่าริ้วรอยขนาดเล็กกับใหญ่ต่างกันยังไงให้ดูแบบนี้ เวลาที่เราล้างหน้าใหม่ๆแล้วเราเห็นริ้วรอยเล็กๆๆๆๆๆๆแต่ไม่ถึงกับเป็นร่อง อันนี้คือริ้วรอยขนาดเล็ก ซึ่งเวลาเราทา anti wrinkle eye cream ทา lip gel ทาพวกครีมลดเลือนริ้วรอยต่างๆเนี่ยมันจะช่วยริ้วรอยขนาดเล็กแบบนี้ได้นะครับคลายนะครับช่วยทำให้แบบผิวหน้าดูผ่อนคลาย แล้วก็ช่วยลดเลือนริ้วรอยแบบนี้ได้บางส่วน แต่ถ้าริ้วรอยแบบโหตีนกาใหญ่ๆเลยนะครับแบบริ้วรอยตรง forehead ตรงหน้าผากใหญ่ๆริ้วรอยขมวดคิ้วใหญ่ๆอันนี้ผมว่าอาจจะต้องถึงขั้นใช้โบทูลินัมท็อกซินแหละนะเพราะว่าผมอยากจะบอกว่าครีมนะลองไปซื้อมานะผมเคยซื้อตั้งแต่กระปุกละห้าร้อยพันหนึ่งห้าพันเป็นหมื่นก็มีนะครับยังไม่มีครีมไหนจากประสบการณ์ผมนะอันนี้จากความคิดเห็นส่วนตัวที่สามารถแบบลดริ้วรอยขนาดใหญ่ได้ เพราะว่าผมจะเป็นคนที่มีหน้าผากกว้างอยู่แล้ว ผมมีริ้วรอยแบบนี้เนี่ยเนื่องจากการที่เป็นคนชอบเลิกหน้าผากอาจจะเป็นเพราะตาตีเนาะก็เลยชอบแบบชอบเลิกหน้าผากแบบนี้ผมจะมีริ้วรอยตรงนี้แต่เป็นริ้วรอยที่เกิดจากการเลิกหน้าผากนะครับ ไม่ได้เป็นริ้วรอยจากความแก่นะริ้วรอยจากการเลิกหน้าผากนะผมพบว่าทาเท่าไหร่ไอ้พวกนี้ก็ไม่หายหรอกเพราะว่าผลสุดท้ายเนี่ยบางครั้งมันเป็นจากกล้ามเนื้อที่เราใช้งานบ่อยๆ นะครับดังนั้นริ้วรอยขนาดเล็กๆนะครับครีมสามารถช่วยได้ แต่ถ้าริ้วรอยขนาดใหญ่ผมว่าอาจจะช่วยได้ค่อนข้างยากนะครับแบบนี้เป็นต้นเคล็ดลับที่ผมเตรียมมาให้นะครับจะเป็นเคล็ดลับที่ช่วยในการชะลอริ้วรอยแล้วเพื่อนๆสามารถนำไปใช้ได้ง่ายนะครับทั้งเพื่อนๆใน Facebook YouTube ไอ จี TikTok เลยนะอันแรกนะครับคือดื่มน้ำให้เพียงพอนะครับดื่มน้ำให้เพียงพอสำหรับผมเนี่ยผมเคยคำนวณไว้แล้วนะครับในหนังสือนั่งเฉยๆหน้าเด็กสงานนะครับคำนวณมาง่ายๆครับเอาสามสิบสามคูณด้วยน้ำหนักตัวเข้าไปนะครับก็จะได้หน่วยเป็นซีซีอย่างเช่นผมหนักตอนนี้ประมาณหกสิบสามกิโลกรัมคูณด้วยสามสิบสามก็จะได้ประมาณสองลิตรดังนั้นขั้นต่ำอันนี้คือขั้นต่ำไม่ใช่ขั้นสูงนะครับขั้นต่ำคือสองลิตรดังนั้นควรจะดื่มน้ำอย่างน้อยสองลิตรต่อวันสำหรับคนที่น้ำหนักตัวใกล้เคียงกับผมคือหกสิบกิโลกรัม แบบนี้เป็นต้นนะครับ ดื่มน้ำถ้าเกิดอยากจะดื่มให้ได้ประสิทธิภาพมีเทคนิคก็คือให้ดื่มเฉพาะช่วงท้องว่างอย่างเช่น ช่วงช่วงหลังมื้อเช้าสักสองชั่วโมงก็ค่อยๆดื่มไป หลังมื้อกลางวันสักสองชั่วโมงค่อยๆดื่มไปนะครับหลังมื้อเย็นดื่มให้น้อยที่สุดเพราะว่าบางคนเนี่ยดื่มไปเยอะแล้วจะมีอาการปัสสาวะตอนกลางคืนแบบนี้เป็นต้นนะค่อยๆดื่มนะครับข้อถัดมาคือการที่เรากินอาหารจำพวกที่มีใยอาหารแล้วก็มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระเยอะๆอย่างเช่นที่ผมกินบ่อยๆเลยนะครับใยอาหารที่ผมกินบ่อยคือใยอาหารจากธัญพืชต่างๆใยอาหารจากถั่ว ใยอาหารจากผักใบเขียวผมจะทานบ่อยมากสาร antioxidant ที่ผมกินบ่อยมากเลยก็คือกินจากน้ำมะเขือเทศนะครับอย่างน้อยทุกวันอะอย่างน้อยหนึ่งลูกหรือหนึ่งกล่องก็ได้แล้วแต่บางคนจะสะดวกแล้วกันถ้าใครสามารถปั่นเองได้ก็เป็นลูกเลยนะครับอย่างน้อยหนึ่งลูกแบบนี้ผสมกับอย่างอื่นก็ได้พวกบีทรูท สับปะรดมะเขือเทศโอเยอะแยะนะครับผสมได้นะครับลำดับถัดมาคือพยายามหลีกเลี่ยงฝุ่นควันต่างๆบางคนอาจจะไม่ได้สูบบุหรี่แต่ว่าอยู่ใกล้ๆกับพวกมลภาวะต่างๆนะใครก็ตามอยู่ในเมืองใหญ่เห็นฝุ่นควันก็ใส่หน้ากากที่กัน พี เอ็ม สองจุดห้า ไว้นะครับถึงแม้ว่าโอเคจะกันอนุภาคของสิ่งเหล่านี้ได้ไม่หมดก็ก็ไม่เป็นไรนะครับอันที่สี่คือใส่แว่นไว้หลายคนบอกว่าสายตาหนูปกตินะคะทำไมคุณหมอแนะนำให้หนูใส่แว่นนะผมอยากจะบอกว่าเวลาที่เรานะครับอ่ะผมยกตัวอย่างผมถือมือถือขึ้นมาเนี่ยบางคนจะดูมือถือค่อนข้างใกล้แบบนี้สังเกตไหมครับเวลาดูมือถือใกล้มันจะเกิดการ หดเกร็งของกล้ามเนื้อหว่างคิ้วทำให้เกิดริ้วรอยล่องลึกดังนั้นใครก็ตามที่อยู่ใกล้คอมพิวเตอร์อยู่ใกล้มือถือบ่อยๆเป็นแอดมินอะไรเงี้ยมันจะเกิดริ้วรอยตรงนี้เกิดขึ้นดังนั้นการที่เราใส่แว่นแบบนี้นะครับมันจะช่วยทำให้เรากรองแสงสีฟ้าได้ด้วยแล้วลดอาการที่เราจะต้องเพ่งมือถือนะครับแบบนี้จะช่วยทำให้โอกาสเกิดริ้วรอยตรงนี้หว่างคิ้วลดลงข้อถัดมาคือกันแดดกันแดดสำคัญนะครับหลายคนเคยมีความรู้อยู่แล้วผมเคยพูดในไลฟ์อยู่หลายครั้งว่า ยู วี เอ ทำให้หน้าแก่ ยู วี บี ทำให้หน้าดำเป็นฝ้ากระดังนั้นถ้าเราใช้กันแดดที่มี กันทั้ง ยู วี เอ กัน ยู วี บี นะครับแล้วก็มี พี เอ สามบวกเป็นอย่างน้อยมันจะช่วยให้เราเนี่ยเขาเรียกว่าผ่อนหนักเป็นเบาไม่มีกันแดดยี่ห้อใดบนโลกที่กันแดดได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีนะครับมันจะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบานะครับใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ครับอย่างเช่นคนไข้คลินิกผมเนี่ยถ้าเป็นผิวมันหน่อยผมก็จะให้แนะนำให้เป็นกันแดด Ultimate ถ้าเกิดเป็นผิวแห้งหน่อยหรือแห้งมากนะครับผมก็จะใช้เป็นกันแดดที่ชื่อว่าเพียวไวท์ใครจะดูตัวอย่างพิมพ์คำว่ากันแดดแล้วก็ไปดูแล้วกันนะครับถ้าเกิดเพียวไวท์เนี่ยจะใช้สารต่อต้านอนุมูลอิสระจะเป็นกลุ่มของพวก สารสกัดจากน้ำมันรำข้าวแต่ถ้าเป็นคนผิวมันเนี่ยผมจะใช้เป็นวิตามิน อี ซึ่งใน ข้างบรรจุภัณฑ์จะเขียนไว้ว่า tocopherol acetate แบบนี้เป็นต้นอ่ะลำดับถัดมา คนที่รู้สึกว่าตัวเองหลังล้างหน้าทีไรรู้สึกว่าหน้าแห้งตึงนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเดี๋ยวริ้วรอยจะมาเร็วนะครับอย่าลืมโบกครีมยี่ห้อไหนก็ได้ครับครีมที่เพื่อนๆมีอยู่ที่บ้านเลยนะครับโบกไปเลยนะครับโบกโบกโบกไปเลยนะครับแล้วเวลาแฟนถามว่าทำไมถึงโบกครีมเยอะบอกว่าหมอทีมแนะนำวิธีการนี้ช่วยทำให้ลดโอกาสหน้าแห้งแล้วก็ทำให้หน้าเราเนี่ยชะลอการเกิดริ้วรอยได้ดีนะครับอีกอันนึงนะครับที่บางคนไม่อยากมีร่องแก้มหรือแก้มห้อยให้นอนหงายบางคนบอกว่าหมอคะ นอนตะแคงมาตลอดชีวิตจะให้นอนหงายได้ไงผมอยากจะบอกว่าผมเป็นคนนอนตะแคงมาตลอดชีวิตเหมือนกันแต่วิธีการฝึกนอนหงายจะง่ายมากเลยนะครับไปซื้อหมอนสุขภาพนะครับที่มันหนุนตรงคอตรงนี้มันจะทำให้เราสามารถนอนหงายได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าเวลาที่เรานอนตะแคงนึกภาพไหมครับอันนี้สมมุติเป็นหมอนนะครับมันก็จะกดแก้มเราเงี้ยเห็นไหม กดแก้มแบบนี้มันจะทำให้หน้าเรามีร่องตรงนี้นะครับใครไม่อยากมีร่องแก้มตรงนี้ก็ นอนหงายนะจ๊ะแบบนี้เป็นต้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราปล่อยให้ร่างกายเราโทรมนะครับดื่มน้ำน้อยนอนพักผ่อนไม่เพียงพอมีเรื่องเครียดนะครับหรือว่าได้รับสารต่อต้านอนุมูลอิสระเยอะๆจนทำให้เราแก่ผลสุดท้ายบางครั้งต่อเรากินอาหารเสริมที่ดีที่สุดในโลกหรือว่าใช้ครีมที่ดีที่สุดในโลกนะครับมันก็อาจจะไม่สามารถทวงคืนนะครับความหน้าเด็กของเรากลับมาได้ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับผมนะครับคือการที่ป้องกันไว้ดีกว่าแก้นะครับรักทุกคนนะครับขอบคุณมากที่มาเจอกันในไลฟ์นี้นะครับใครคิดว่าความรู้ในไลฟ์นี้นะครับมีประโยชน์กับผู้คนนะครับก็สามารถแชร์ได้นะครับผมทำไลฟ์นี้นะครับเก็บงานวิจัยมาเต็มๆประมาณสองวันนะเพื่อมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเลยนะครับรักทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้า